สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงพระเครื่องประจำราศีนะฮะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ นักษัตรด้วยนะฮะก็ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมักมีคำถามอยู่เนืองๆนะบ่อยครั้งว่าเราควรคล้องพระนะฮะแบบไหนดีจะดูแบบไหนให้เข้ากับดวงชะตานะจริงๆแล้ว ในพื้นดวงเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะคือบางคนเนี่ยอาจจะคล้องพระบางอย่างอันนี้ว่าที่ดวงชะตาของคนนั้นเป็นเฉพาะแต่ถ้าเกิดเราไม่ดูดวงล่ะ เราจะหาวิธีการคล้องนะไม่ต้องพึ่งหมอดูละนะฮะดูเองเลยเราจะทำยังไงนะฮะวิธีการเนี่ยท่านจะต้องไปผูกลัคนาก่อนว่าท่านเกิดลัคนาอะไรถ้าเกิดท่านเกิดลัคนาอะไรให้ยึดลัคนานั้นเป็นหลักนะแต่ถ้าเกิดไม่รู้เวลาเกิดทำไงลัคนาก็ไม่รู้ใช้ราศีนะวันที่คุณเกิดเนี่ยราศีอะไรก็ให้ยึดราศีนั้นเป็นหลัก แต่ถ้าไม่รู้ราศีอีกนะฮะ เอานักษัตรเลยนะฮะซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมก็จะไขข้อข้องใจให้นะโดยใช้ของหนังสือของอาจารย์เล็กภูโตนะซึ่งเป็นโหราศาสตร์ฉบับภูหลวงระบบภูหลวงนะฮะ ซึ่งอาจารย์เล็กภูโตเนี่ยได้ กำหนดนะพระเครื่อง นะที่จะคล้องไว้ประจำกายเนี่ยแต่ละราศีโดยอาศัยดาวประจำราศีนั้นในการกำหนด กับฉบับอาจารย์ต้นนะฮะอาจารย์ต้นเนี่ยใช้ ราศีว่าธาตุอะไรนะธาตุราศีอะไรเป็นตัวกำหนดฉะนั้นมีอยู่2สูตรแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบแล้วท้ายคลิปเนี่ยก็จะบอกด้วยว่าคล้องพระอะไรช่วยอะไรดีจากการทดสอบนะคือลองมาแล้วนะคือลองของมาแล้วนะอะไรใช้ได้ผลดีที่สุดอันนี้ก็เป็นหน้าตาของหนังสือของท่านอาจารย์เล็กภูโตนะซึ่งเป็นโหราศาสตร์ระบบภูหลวงซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากอาจารย์ภูหลวงนะศิลปินแห่งชาตินะอันนี้เป็นหน้าหนังสือนะจะอยู่เล่มที่3นะบทที่27พูดว่าด้วยเรื่องพระเครื่องประจำราศี คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะว่า จริงๆพระเครื่องเนี่ยนะ พระเครื่องเนี่ย พระเครื่องนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่คล้องพระ นะฮะคนโบราณเนี่ยจะใช้วิธีการก็คือคล้องเครื่องรางเพราะเขาถือว่าพระเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่ควรเอามาอยู่ให้ติดร่างกายแต่ในยุคหลังๆเนี่ยเรานิยมเอาพระมาคล้องด้วยคนโบราณเนี่ยเมื่อเขาไม่ใช้พระ เขาไม่ใช้พระเขาจะคล้องอะไรเขาก็จะใช้พวกเครื่องรางของขลังนะพวกตะกรุดพวกผ้ายันพวกเบี้ยแก้หรือ สิ่งมงคลต่างๆนะสิงสาราสัตว์หนุมานลิงคุดอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาถือว่าพระเนี่ยหรือพระพุทธรูปเนี่ยควรอยู่ที่วัดอันนี้คือความเชื่อในสมัยก่อนนะแต่ในยุคปัจจุบันเรานิยมเอาพระเครื่องเนี่ยซึ่งอยู่ที่วัดเนี่ยมาคล้องนะก็เลยเป็นการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแต่อาจารย์ภูหลวงเองเนี่ยท่านก็กำหนดนะฮะเครื่องรางของขลังเนี่ยที่จะเอามาคล้องเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเนี่ยก็โดยกำหนดราศีนะเช่นราศีเมษนะราศีเมษเนี่ยมีดาวพลูโตนะฮะเป็น เป็นเจ้าเรือนเกษตรนะท่านก็แนะนำว่าควรเป็นพระพุทธรูปปางลีลาปางเปิดโลกนะคือปางลีลากับปางเปิดโลกจะไม่เหมือนกันนะ ลีลาเนี่ยคือท่าเดินที่มี ให้เรานึกถึง พระพุทธมณฑล พระพุทธมณฑลเนี่ยที่ ปฐมนะนครปฐมเนี่ยจะเป็นพระปางลีลาส่วนพระปางเปิดโลกเนี่ยจะเป็นปางที่ ถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยผมก็พยายามนึกนะฮะนึกชื่อวัดอยู่เหมือนกันแต่จะเป็นปางที่พระ พุทธรูปเนี่ยยืนแล้วเหยียดนะฮะแล้วแบมือแล้วเหยียดลงมาทั้งสองข้างอันนี้จะเป็นปางเปิดโลกเสด็จมาจากสวรรค์นะฮะหรือบางทีก็คล้องพระมาลัยนะอีกราศีหนึ่งก็จะเป็นราศีพฤษภนะฮะเป็นราศีธาตุดินท่านก็แนะนำว่าควรจะเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะฮะอันนี้นะฮะส่วนราศีเมถุนนะฮะก็ควร จะเป็นพระนะหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะอันนี้เป็นพระ ประจำราศีธาตุลมนะเมถุนนะส่วนกรกฎนะฮะก็ควรจะเป็นพระปางห้ามสมุทรที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะ หรือมีพระพุทธรูปที่ลอยตามน้ำมานะเช่นหลวงพ่อโสธรอันนี้ก็จะตรงกันนะ แล้วก็ราศีสิงห์นะควรเป็นพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์หรือพระพุทธชินสี ส่วนราศีกันควรเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลม อันนี้ราศีกันนะแล้วก็ ราศีตุล ควรเป็นหลวงพ่อพุทธชินราชนะราศีตุลนะพระพุทธชินราชนะฮะพระปางลำพึงนะฮะซึ่งเป็นประจำวันศุกร์นะพระปางลำพึงราศีพิจิกควรเป็นปางไสยญาตินะ พระนอนวัดโพอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แนะนำพระที่ลอยตามน้ำมาก็จะมี หลวงพ่อพุทธโสธรนะหลวงพ่อวัดเขาตะเคาหลวงพ่อวัดบ้านแหลมอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะเกี่ยวข้องกับราศีธาตุน้ำ ราศีธนูธาตุไฟเนี่ยท่านก็แนะนำว่าเป็นพระแก้วมรกต นะราศีธนูเป็นพระแก้วมรกตนะแล้วก็ราศีมังกรนะควรเป็นพระนาคปกนะนาคปกเจ็ดเศียรพระกริ่งนะพระกริ่งก็พวกพระกริ่งวัดสุทัศน์นะ ส่วนราศีกุมนะควรเป็นพระศรีวลีอันนี้ราศีกุมนะหรือพระปิดตาพระสังกัจจายพระปิดตานะ บางทีก็เรียกว่าพระควปตินะซึ่งเป็นคนละองค์กันนะพระควปติกับพระสังกัจจายนะ แล้วก็ราศีมีนควรเป็นพระอุปคุตนะที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะก็เป็นพระอุปคุตอันนี้เป็นราศีมีนนะ แล้วก็การ หาพระเครื่องอะไรพวกนี้ในมุมมองของผมก็แล้วแต่ศรัทธานะคุณศรัทธาอะไรคุณก็หาตามนั้นแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย พวก พระนะที่จะช่วยในดวงชะตาจริงๆเนี่ยผมก็มองว่า อันนี้สูตรผมเองนะ สูตรผมเองเนี่ยผมก็จะถือธาตุของราศีนั้นเป็นหลัก อย่างก็ราศีเมษเนี่ยหรือคนเกิดปีมะโรงเนี่ยพระเครื่องเนี่ยควรจะเป็นธาตุที่เกิดมาจากไฟ นะพระที่เกิดมาจากการหล่อจากไฟเนี่ยนะก็เหมือนเป็นพระหล่อโบราณน่ะ พระหล่อโบราณนี่ก็ในสมัยก่อนก็จะเป็นพระกริ่งบ้างละนะ ที่หล่อโบราณโบราณเลยนะก็หลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงินเนี่ย จังหวัดพิจิตรวัดบางคลานอันเนี้ยเป็นพระที่หล่อต้องเป็นหล่อโบราณที่ต้องผ่านการเผาไฟมานะเป็นโลหะนะที่ออกสีเนื้อสีแดงนะอันนี้ก็จะ ไปในทางราศีเมษนะแล้วก็ปีมะโรงส่วนคนราศีพฤษภนะปีมะเสงนี่นะขณะนักษัตริย์มะเสงนะก็ควรจะเป็นพระ นะที่พิมพ์จากดินนะแล้วมีแร่หรือผงตะไบปนอยู่ด้วยนะถ้าเป็นแร่หรือผงตะไบทองคำเนี่ยก็จะดีพระที่ผสมดินผสมผงตะไบเนี่ยก็จะเป็นพระ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นพวกนะฮะพระพิมพ์ในสมัย เขาเรียกว่าพิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกนะพิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกเนี่ยก็จะมีพระ เนื้อดินนะเนื้อดิน ซึ่งเนื้อดินตรงนี้เนี่ยเป็นดินก้นกรุนะฮะใต้ฐานพระนางพญานะวัดนางพญาเขาเรียกว่าพระ เขาเรียกว่าพิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกปี 2515 นะจะเป็นพระเนื้อดินนะฮะแล้วก็เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อดินนะเนื้อดินนะต้องเป็นเนื้อดินอิฐนะเพราะว่าจะผสมผงตะไบด้วยสำหรับคน ปีนักษัตริย์พฤษภนะ ไม่ใช่นักษัตริย์พฤษภราศีพฤษภแล้วก็ปีมะเสง ส่วนคนเมถุนและปีมะเมียเนี่ยควรเป็นพระที่เกี่ยวข้องกับลมแล้วต้องมีเนื้อสีเขียวด้วยก็มีพระแก้วมรกตหรือพระที่ทำจากหยกสีเขียว นะพระแก้วมรกตนี่ก็จะเป็น พระประจำราศีมิถุนปีมะเมียนะ แล้วคนเกิดกรกฎมะแมนะครับปีมะแมเนี่ยควรเป็นพระราศีธาตุน้ำพระที่ลอยตามน้ำมามีอยู่5องค์นะก็มีหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อโต นะฮะแล้วก็หลวงพ่อวัดเขาตะเขาเนี่ยหลวงพ่อโตวัดใหญ่บางพลีนะสมุทรปราการส่วนคนเกิดราศีสิงห์ปีวอกนะพระก็ควรเป็นพระธาตุไฟแต่ควรเป็นพระธาตุไฟที่สร้างที่ขึ้นที่กรุงเทพ เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยนะฮะ ราศีสิงห์มีดาวประจำตัวก็คือพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระที่ควรจะเป็นพระกริ่งเนี่ยก็ควรจะเป็นวัดสุทัศน์ นะฮะหรือเป็นพระกริ่งวัดไพรีพินาศที่สร้างขึ้นในกรุงเทพมหานครนี่ก็จะเป็นพระประจำราศีสิงห์ได้ดีมากนะได้ดีมากเพราะอาศัยอาทิตย์กำเนิดนะต้องเป็นพระที่หล่อจากไฟนะก็จะให้ผลดี ส่วนราศีกันปีละกานะคือต้องดูด้วยนะฮะว่า ถ้าเกิดเป็นนัก เป็นลัคนาก็ยึดลัคนานะถ้าไม่รู้ก็ปีนี้เลยนะปีนี้ปีนักษัตริย์นะคนราศีกันปีละกาควรเป็นพระเครื่อง ธาตุดินผสมว่าน พระผสมว่านเนี่ยก็จะมีอะไรฮะวรคังฮะ หรือพระนางพญาพิมพ์ที่มีกลิ่นว่านผสมว่านพระที่ผสมว่านเนี่ยจะมีอะไรอีกพระจิตรลดานะพระที่เป็นเนื้อดินผสมว่านนะเนื้อดินผสมว่านเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพระราศีกันก็จะดีมากๆเลยหรือไม่งั้นก็บูชาท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทวดาประจำธาตุดินเหมือนกัน คนราศีตุลนะฮะปีจอนะก็พระเครื่อง ราศีธาตุลมก็พระ25 ศตวรรษนะฮะเป็นพระที่เดินแล้วมีลมพัดอะนะฮะเพราะว่าราศีธาตุตุลเนี่ยนะฮะคนเกิดปี ราศีตุลเนี่ยหรือปีจอเนี่ยนะ เป็น ธาตุลมนะแล้วเป็นต้นลมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นพระ25 ศตวรรษนะพระองค์นี้เนี่ยถือว่าพระสมัยก่อนเรียกว่าราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน นะสมญานามมีไว้ไม่ตายโหงนี่ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่น่าสนใจนะควรเป็น1ใน3องค์ที่ควรมี นะคนราศีพิจิกปีกุลนะเป็นพระ ธาตุน้ำ พระธาตุน้ำเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องนะกับ พิจิกมากที่สุดเนี่ยก็หลวงพ่อพระไสย นะจังหวัดหนองคายเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นพระที่เกี่ยวข้องกับน้ำเพราะอยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงนะแล้วก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ส่วนคนราศีธนูนะฮะปีชวดนะพระธาตุไฟที่หล่อมาจาก เขาเรียกว่าสำริดนะหลวงพ่อพุทธชินราชนะก็ควรเป็นหลวงพ่อพุทธชินราชที่เป็นเนื้อโลหะนะเป็นเนื้อโลหะก็จะดีถ้ายิ่งผ่านการหล่อด้วยไฟมาด้วยเนี่ยจะขลังมากเลยสำหรับ คนราศีธนูนะคนมังกรปีฉลู นะก็พระเครื่องควรเป็นธาตุดิน นะก็เป็นดินเผาที่เป็นดินกรุนะฮะเพราะว่าราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวเป็นพระเสาร์ พระเสาร์ก็เป็นนะฮะของเก่าก็ต้องเป็นพระกรุเนื้อดินอันนี้ก็จะขลังมากเลยพระกรุเนื้อดินก็จะมีอะไรบ้างนะก็มีพระนางพญานะวัดนางพญานะฮะพระซุ้มกอนะกำแพงเพชรพระรอดลำพูนนะพวกนี้อันนี้จะเป็นพระ เนื้อดินกรุนะเนื้อดินกรุนะ ราศีกุมปีขานก็จะเป็นพระประจำธาตุลมพระพวกนี้นี่อาจจะต้องใช้วิธีก็คือเป็นเหรียญที่ด้านหลังมีครุฑ พระที่ด้านหลังมีครุฑนะพญาครุฑครุฑ ประจำประเทศนี่จะขลังสำหรับคนราศีกุมมากเลยเพราะว่าจะแก้ราหูได้แต่จริงๆถ้าเป็นพระประจำราศีกุมเนี่ยถ้าดีที่สุดเลยนะจะบรรเทาโทษได้ก็คือต้องเป็นพระนอนวัดโพปี 2530 ด้านหลังจะเป็นภปรเนี่ยจะดีมากนะคนเกิดราศีมีนปีเถาะพระเครื่องเป็นราศีธาตุน้ำพระราศีธาตุน้ำเนี่ยเราพบอยู่ใน ดาวพฤหัสเป็นเกณฑ์เนี่ยก็จะไปอยู่ที่พระพุทธมหาธรรมราชา นะฮะที่เขาใช้อุ้มพระดำน้ำอ่ะนะก็จะเกี่ยวกับน้ำเป็นพระพุทธรูปที่ต้องอุ้มดำน้ำนะอุ้มดำน้ำนะก็อยู่ที่เพชรบูรณ์นะ คนปีเถาะนะหรือราศีมีนก็ไปไหว้ได้ฉะนั้นเนี่ยนะพระเครื่องประจำนักษัตริย์ก็ดีราศีก็ดีก็ลองไปหามาบูชาเสริมสิริมงคลสำหรับพระที่ควรมี นะที่ขาดไม่ได้เลยคือพระนะฮะนอนวัดโพปี 2530 ต้องมีไว้เพื่อปราบราหูนะฮะ อันนี้เป็นองค์หนึ่งนะอีกองค์หนึ่ง ก็เป็นพระประจำราศี อีกอันหนึ่งที่มีไว้ไม่ตายโหงเลยคือพระ25 ศตวรรษไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินหรือเนื้อชินนะ เนื้อดินเนี่ยจะเป็นเนื้อดินหน้าพระอุโบสถนะสำคัญสำคัญซึ่งขลังมากนะ ส่วนเนื้อชินเนี่ย เอาไว้กันคุณไสยได้เพราะผสมประหลอดที่หุงแล้วมีพุทธคุณดีฉะนั้นพระประจำราศีและปีนักษัตริย์นี้เนี่ยนะท่านก็เอาไป บูชานะฮะบูชามาคล้องได้คล้องวันไหนก็แล้วแต่ท่านศรัทธานะหรือท่านมีอยู่นะไปค้นเก๊ะที่บ้านแล้วเจอก็เอามาคล้องอาราธนาขึ้นคอเป็นสิริมงคลประจำปีนี้นะอันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมมาพูดซึ่งเป็นหลักการทั่วไปนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าหลักการทั่วไปนะฮะมันจะมีหลักการที่เป็นเฉพาะดวงอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ละดวงชะตาที่นัดดูดวงใครนัดดูดวงแล้วก็ว่าไปตามนั้นเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นหลักการทั่วไปที่ท่านไม่ต้องดูดวงแล้วท่านก็ไปหาบูชามาคล้องได้เลยนะนี่ก็เป็นคลิป พระประจำราศีพระประจำปีนักษัตริย์ประจำวันนี้สวัสดี